มีถุงบิ๊กแบ็กจำนวนมากนะฮะคะเนแล้วอาจจะเป็นร้อยถุงกระจายอยู่กลางทุ่งนาแต่ละถุงนะใหญ่มาก มันทำให้หลายคนวิตกกังวล
ใช่ครับ
นะฮะแล้วมาเจอแบบนี้ก็เลยคิดไปไกลนะฮะ ท่านผู้ชมฮะพาท่านผู้ชมไปที่ปราจีนบุรีครับมีเรื่องที่ทำให้ หลายคนก็หวาดวิตกนะครับเพราะว่าที่หมู่สี่ตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีการร้องเรียนสื่อไปตรวจสอบหน่อยมีถุงบิ๊กแบ็กจำนวนมากนะฮะคะเนแล้วอาจจะเป็นร้อยถุง กระจายอยู่กลางทุ่งนานะครับแล้วก็มีถังน้ำมัน ที่มีลักษณะผ่าครึ่งวางอยู่ในร่องดินที่ขุดไว้เพื่อทำการเผานะมีท่อนฟืนอยู่จำนวนมากวางอยู่นะเหมือนกับรอการเผาอะฮะนี่ท่านผู้ชมฮะ
โอ้
แต่ละถุงนะ ใหญ่มาก และอยู่ที่อยู่ที่ศรีมหาโพธิ์แม้ว่าจะไม่ใช่กบินบุรีนะครับแต่อยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีตอนนี้เนี่ยคนที่นั่นก็เนื่องจากว่าไอ
สารซีเซียม
สารซีเซียมเนี่ยมัน
ซีเซียม
มันทำให้หลายคนวิตกกังวล
ใช่ครับ
นะแล้วมาเจอแบบนี้ก็เลยคิดไปไกลนะฮะที่สุดแล้วในอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับท่านรัชกฤษพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจสอบนะครับไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ยกระจายอยู่นะฮะหลายไร่ท่านผู้ชมฮะ มีทั้งสิ้นเก้าสิบหกถุงฮะเก้าสิบหกถุง นี่
สอบถามนะครับผู้ที่มาดำเนินการเนี่ยก็คือเป็นการเอาสิ่งของนะครับที่เป็นลักษณะของดินแดงนะครับสีแดงๆนะครับหรือสีดำๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาทำการเผานะครับผ่านความร้อนแล้วกลายเป็น ดินสีดำหรือสีแดงนะครับตามตามลักษณะของมันนะครับแล้วก็จึงจัดส่งออกไปนะครับซึ่งกรณีนี้อาจจะมีปัญหานะครับในพื้นที่ต่อมาซึ่งในการดูนะครับในการตรวจสอบนะครับเราก็ได้มีการให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับทางสิ่งแวดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนำไปตรวจสอบซึ่งในการนำไปตรวจสอบเนี่ยใช้เวลานะครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับถึงจะทราบรายละเอียดข้างในทั้งหมดนะครับซึ่งว่าคราวนี้ประชาชนในพื้นที่ต่างๆเนี่ยได้ให้ความช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับ สิ่งที่ผิดปกติในพื้นที่นะครับว่าจากเหตุต่างๆที่เราเกิดขึ้นมาในอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับในเรื่องของการมีซีเซียมนะครับหนึ่งสามเจ็ดเข้ามาเนี่ยฮะแต่อันเนี้ยไม่เกี่ยวกันนะครับไม่ได้เกี่ยวกันกับว่าเป็นของเอ่อสิ่งของเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรนะครับเข้ามาในพื้นที่นะครับ ต้องแยกกันก่อนนะครับตรงนี้นะครับว่าต่อมาเนี่ยทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยตรวจสอบเรียบร้อยนะครับเราก็จะแจ้งผลนะครับ ดำเนินการกับทางผู้ประกอบการนะครับหรือผู้ที่มาดำเนินการในพื้นที่
นี่มาตั้งนานยังครับ
เอามาเอาเอามาได้ประมาณสักเท่าไหร่ สิบกว่าวันได้แล้วมั้ง
อืมแล้วเอามาทำอะไรอะครับ
ก็ทีแรกก็จะเอามาเผานี่แหละเขาบอกว่ามันนี่ไงเสร็จแล้วจะมีผงทองแดงอย่างเงี้ย
ครับครับ
ใช่ไหม
อ่า
เราก็บอกว่าเราซื้อมาโลละบาทเผาเสร็จแล้วเราก็ขายได้เจ็ดบาท
อืม
ไอ้คนติดต่อมาก็คือว่ามันจะมีพวกเขาคือพวกเขาอยู่ที่จังหวัดแต่ลูกเขาไปสิบสองตันแต่หนูเอามานี่เออแล้วเสร็จแล้วก็บอกทำแล้วมันได้ใช่ไหมหนูก็เอามาแล้วเสร็จแล้วก็คือว่า ทางพวกเขาขายก็ขายกันได้ชุดที่แล้วหนูเอามาตันแปดร้อยโลหนูก็ขายได้หนูก็ขายได้ประมาณห้าพันกว่าบาทหรือยังไงเนี่ยเออหนูก็เห็นว่าเออมันดีไงมันก็ทำได้เนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะอืม ก็แค่นี้แหละแต่หนูบอกเลยหนูซื้อมาโลละบาทแต่ถ้าจะให้หนูพาไปที่หนูเอาหนูก็พาไปได้มันอยู่เนินโมก เนี่ยเป็นอย่างนี้ ถ้ามันผิดเราก็ต้องว่ากันนะเพราะหนูก็ไม่รู้อ่ะที่เราก็ไม่รู้จริงๆ
นี่ฮะนี่คือคนที่เหมือนกับเป็นเจ้าของไปรับซื้อมากิโลละบาทมาเป็นถุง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 นี่หนักโอ้โหท่านผู้ชมฮะรวมแล้วนี่เป็นตันนะฮะ
ครับ ใช่
และเขาถ้าเธอก็บอกคุณป้าก็บอกว่าเอามาแล้วเอามาเผาเผาอะไรเอาเอาผงทองแดง
เออ เออ
แล้วไปขายต่ออีกทีหนึ่ง
อะ ใช่ ได้กำไรนี่
เออนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ ฮะ โอ
โอ้โฮ แล้วไป้เผาโดยที่คิดว่า ไม่รู้เลยเหรอว่าข้างในเนี่ยมันคืออะไร คือไม่มีใครรู้แต่ก็เอาไปเผา
เออ โอ้โหเออ แล้วซื้อมาจากไหนยังไง
นั่นน่ะสิ เผาสุ่มสี่สุ่มห้า
ผมว่าทางนายอำเภอ ใช่นายอำเภอต้องไปตรวจนะเอาละแม้ว่ามันจะไม่เกี่ยวกับซีเซียมอะไรก็ตามแต่
ครับ
นะ แต่ก็บอกว่าพอไปใกล้บริเวณนั้นเนี่ยแสบจมูกเหมือนกันนะฮะ
เหมือนกับฝุ่นเหล็กอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ?
เออแต่นี่เป็นฝุ่นทองแดงนะฮะ เป็นฝุ่นดินที่มีเศษทองแดงอ่ะ
อุ๊ย
เป็นฝุ่นดินอ่ะเป็นดินอ่ะ แล้วพอเผาแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นทองแดงตะกั่วอะไรเงี้ยแยกออกมาแล้วไปขายต่อ
อา อ๋อ ใช่ มันมีน้ำหนัก
เออ
โอ้ แล้วอันตรายต่อสุขภาพด้วยนะครับเนี่ย
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store